สวัสดี นักเรียนชั้นม.1 นะคะ วิชานักออมวัยทีนนะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของบทบาทผู้บริโภคนะคะ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคทั้งที่ดีแล้วก็ที่บกพร่อง แล้วครูก็ให้นักเรียนลองดูว่านักเรียนอยู่ในกลุ่มไหนไปแล้วนะคะ สัปดาห์นี้จะมาดูถึงเรื่องของสหกรณ์ แล้วมาดูว่ามันจะเกี่ยวพันยังไงกับการ เกี่ยวข้องกับผู้บริโภคยังไงนะคะ เริ่มแรกมาดูที่ความหมายก่อนนะคะ สหกรณ์เนี่ยก็คือเป็น องค์กรทางเศรษฐกิจแล้วก็สังคมนะคะ ที่สมาชิกเนี่ยร่วมกันจัดตั้งขึ้นด้วยการลงหุ้นร่วมกัน จัดการร่วมกันใน การผลิตการจำหน่ายสินค้า หรือว่าบริการตามความต้องการ หรือว่าผลประโยชน์อย่างเดียวของสมาชิกนะคะ ซึ่งสมาชิกเนี่ยสามารถออกเสียงได้1เสียงในการบริหารสหกรณ์ โดยไม่ขึ้นกับจำนวนหุ้นที่ถือ จะถือหุ้นมากหรือถือหุ้นน้อย ก็ออกเสียงได้เท่ากันคือคนละ1เสียงนะคะ ซึ่ง บอกได้ว่าคณะบุคคลเนี่ยเขาร่วมกันดำเนินกิจการเพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจแล้วก็สังคม โดยช่วยตนเองแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และก็ได้มีการจดทะเบียนตามกฎหมายว่าด้วยสหกรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะจัดตั้งสหกรณ์ได้ที่ถูกกฎหมายจะต้องมีการจดทะเบียนนะคะ อันนี้คือความหมายของสหกรณ์ ทีนี้ ประเภทสหกรณ์เราแบ่งไว้ทั้งหมด7ประเภทคือ 1. สหกรณ์การเกษตร สหกรณ์การเกษตรก็ จัดตั้งขึ้นในหมู่ผู้ที่มีอาชีพ การเกษตรอยู่แล้วนะคะ อันนี้ ซึ่ง ประโยชน์ของมันก็คือ สมาชิกเนี่ยจะมีปัจจัยผลิตเพิ่มขึ้น โดยเรากู้จากสหกรณ์ในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำมาประกอบอาชีพนะคะ อันนี้ ข้อดีของเขานะ ทีนี้ สหกรณ์ประเภทที่2คือสหกรณ์ประมง สหกรณ์ประมงก็คือสหกรณ์จัดตั้งขึ้นใน หมู่ชาวประมงนะคะ วัตถุประสงค์ก็คล้ายๆกับสหกรณ์การเกษตรนะคะ ประเภทที่3 สหกรณ์นิคม สหกรณ์นิคมก็คือสหกรณ์การเกษตร ใน รูปแบบหนึ่ง นะคะ มีการดำเนินการจัดสรรที่ดินทำมาหากินให้ราษฎร จัดสร้างปัจจัยพื้นฐาน อำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ อยู่อาศัยควบคู่ไปกับ ดำเนินการจัดหาสินเชื่อในอันนี้นะคะ แล้วก็สหกรณ์ประเภทต่อไปประเภทที่ 4 สหกรณ์เครดิตยูเนียน เราจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วตามบ้านเรานะสหกรณ์เครดิตยูเนียน ก็จะมีในแต่ละหมู่บ้านก็แทบจะมีหมดนะคะ ซึ่ง เป็น สหกรณ์ที่จดทะเบียนเหมือนกันนะคะส่งเสริม ให้เกิดการรวมคน ทำกิจกรรมเรื่องการออม เพราะฉะนั้นสหกรณ์เครดิตยูเนียนก็มี เหมือนธนาคารแห่งหนึ่งมีทั้งออมมีทั้งกู้แล้วแต่นะคะ ประเภทต่อไปประเภทที่ 5 สหกรณ์ออมทรัพย์ ชื่อบอกอยู่แล้วว่าสหกรณ์ออมทรัพย์นะคะ ก็คือสถาบันการเงินแบบหนึ่ง เช่นเดียวกัน กับ คล้ายๆกับธนาคาร นะคะ คือมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้รู้จักการออมนะคะ แล้วก็มีให้กู้ยืมด้วย อันนี้เป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ สหกรณ์ประเภทที่ 6 สหกรณ์บริการ สหกรณ์บริการเนี่ย แถวบ้านเราอะเห็นได้น้อย ถ้าจะเห็นเยอะๆน่าจะเป็นในส่วนของกรุงเทพ พระนครศรีอยุธยา จะเป็นพวกสหกรณ์ที่จัดตั้งขึ้น
เล่นให้พี่ตั้มมาเล่นเลย
ให้กับ กลุ่ม ที่
ไปเล่น Free Fire ก็ได้
ให้บริการ เช่นรถแท็กซี่ หรือจะเป็น อะไรได้อีกที่เกี่ยวกับบริการนะคะ เขาก็จะมารวมกลุ่มกันที่เป็น ประเภทเดียวกัน แล้วก็จัดตั้งเป็นสหกรณ์บริการขึ้นนะคะ อันนี้จะ
ไม่เก่งเหมือนคนนั้นเมื่อกี้
จัดตั้ง โดยที่ว่ามีประชาชนไม่น้อยกว่า 10 คน ต้องมีอาชีพเดียวกัน ได้รับความเดือดร้อนในเรื่องเดียวกัน แล้วมารวมตัวกัน โดยยึดหลักประหยัดช่วยตนเองได้ แนวนี้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างนี้ นะคะ และสหกรณ์ สุดท้ายสหกรณ์ร้านค้า ซึ่งวันนี้จะเน้นอยู่ในเรื่องของสหกรณ์ร้านค้า
เดี๋ยวรอพี่ตั้มเล่น
สหกรณ์ร้านค้าเนี่ย สหกรณ์
เดี๋ยวรอน้อง
ที่มีผู้บริโภครวมกันจัดตั้งขึ้นเพื่อจัดหาสินค้า เครื่องอุปโภคบริโภคมาจำหน่ายแก่สมาชิกแล้วก็บุคคลทั่วไป โดยจดทะเบียนตามกฎหมายสหกรณ์ ประเภทสหกรณ์ร้านค้าเลยมีสภาพเป็นนิติบุคคล ซึ่งสมาชิกเนี่ย เป็น ผู้ถือหุ้นทุกคนเป็นเจ้าของสมาชิกลงทุนร่วมกันในสหกรณ์ ด้วยความสมัครใจ เพื่อแก้ไขความเดือดร้อนในการซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะ แล้วก็เพื่อผดุงฐานะทางเศรษฐกิจของตนแล้วก็หมู่คณะ ซึ่งสหกรณ์ร้านค้าเนี่ยวัตถุประสงค์ของเขาคือ จัดหาสิ่งของและบริการที่สมาชิกมีความต้องการมาจำหน่ายนะคะช่วยจำหน่ายผลผลิต ผลิตภัณฑ์ของสมาชิก ส่งเสริมและเผยแพร่ความรู้ด้านสหกรณ์ แล้วก็ด้านการค้าให้กับสมาชิกสหกรณ์ นอกจากนั้นยังปลุกจิตสำนึกให้สมาชิกรู้จักประหยัดช่วยเหลือตนเองช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ร่วมมือกันแล้วก็ประสานงานกับสหกรณ์หน่วยงานอื่นทั้งในและนอกประเทศ เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะประโยชน์ของสหกรณ์ร้านค้า ซึ่ง สหกรณ์ร้านค้าเนี่ยทำให้สมาชิกมีสถานที่ซื้อขายสินค้าจำเป็น ตามราคาตลาดที่ชุมชนซึ่งเป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพ เที่ยงตรงในการชั่งตวงวัด ความต้องการของสมาชิกเลยตามความต้องการของสมาชิกเลยเมื่อสิ้นปีเนี่ยสหกรณ์เขาจะมีกำไร สุทธิประจำปีสมาชิกเนี่ยจะได้รับเงินปันผลตามหุ้น แล้วก็เงินเฉลี่ยคืนตามส่วนที่ได้ทำธุรกิจกับสหกรณ์ การซื้อขายด้วยเงินสดสินค้าจะมีราคาที่ถูกกว่าเงินผ่อน ทำให้สมาชิกเนี่ยมีความรอบคอบในการจัดหาสินค้าราคาถูกมาจำหน่ายเพื่อประโยชน์ของสมาชิกนะคะ สัปดาห์นี้ก็อยู่ในเรื่องของสหกรณ์ นะคะ ซึ่ง ครูอยากฝาก ให้ เธอช่วย ทำใบงานนะคะ ว่า ช่วยดูให้หน่อยว่า
ยาก
สหกรณ์แถวบ้านเธอ มี ประโยชน์ต่อตัวเธอยังไง ต่อครอบครัวเธอยังไงนะคะ ใบงานนี้เป็นใบงานต่อไปนะคะ
แบบนี้
ใบงานที่ 3นะคะ ให้ บอกประโยชน์ของสหกรณ์ในชุมชนเธอว่ามีประโยชน์ยังไง นะคะซึ่งครูยกตัวอย่างไปบ้างแล้วดูว่าตรงกับเธออันไหนบ้างแล้วค่อย จดลงสมุดถ่ายรูปส่งครูในไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะคะถ้าไงครูฝากงานไว้แค่นี้สงสัยตรงไหนทักถามในกลุ่มเหมือนเดิมนะคะ